ทกะเศรษฐีเนี่ยเป็นโสดาบันเนี่ยมั่นแค่ไหน พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยสอนว่า ดูก่อนเศรษฐีรูปนี้เป็นอนิจจังรูปนี้เป็นอนัตตารูปนี้เป็นทุกข์แปรปรวนแตกดับในที่สุด รูปเวทนาสัญญาสังขารนี่ล้วนแต่ไม่ใช่ของเรา อาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วยาม พอพระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปแล้วพญามารไปพอเที่ยงคืนแล้วพญามารไปหา มารพวกเทวดามารเทวปุตตมาร คือเสียดายอนาถบิณฑกะเศรษฐีก็เลยไปไปแปลงร่าง ไปปรากฏสว่างไสว เป็นพุทธเจ้าอยู่ในห้องในบ้านบอกอ๋อดูก่อนอนาถบิณฑกะเศรษฐี เมื่อกี้เราสอนทำผิดไปเราจะมาบอกทำคืน เดี๋ยวเกิดเราเป็นอะไรหรือเธอเป็นอะไรขึ้นไปเดี๋ยวจะไปยึดผิดๆนะครับ เมื่อกี้เราแสดงธรรมแล้วเราแสดงผิดไปเราจะแสดงให้ใหม่ อ่าเมื่อกี้เราแสดงว่า รูป เป็นอนิจจังรูปเป็นเป็นทุกข์รูปเป็นอนัตตาไม่ใช่เศรษฐี ขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้าเป็น เป็นอัตตาขันธ์ห้าเป็นของเรา รูปเป็นของเรารูปไม่มีอนิจจังไม่รูปเที่ยง รูปไม่เป็นอนัตตารูปเป็นของเรา บอกว่ารูปนี่เป็นของเรา เวทนาก็เป็นของเราเรามีสุขมีทุกข์ดีใจเสียใจเป็นของเรางั้น มันเที่ยงอยู่ที่ใจเราว่างั้น มันเป็นอัตตาเป็นตัวตนของเรา สัญญาความจำก็เป็นของเราไม่ได้เป็นของอื่นไม่เสื่อมสัญญาไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสัญญาเป็นของเราเราจำอะไรได้เราก็จำอยู่อย่างนั้นเนี่ย สังขารความปรุงแต่งก็เป็นปรุงแต่งของเราว่างั้น เป็นความปรุงแต่งของเราไม่ใช่ของคนอื่น วิญญาณก็เป็นความรู้สึกเสวยอารมณ์ของเราไม่ใช่เป็นวิญญาณอื่นไม่มีอนิจจังไม่มีทุกขังไม่มีอนัตตา วิญญาณเป็นของเที่ยง ก็ของเราก็เราคิดเรานึกแล้วใครจะคิดนึกล่ะ เมื่อกี้เราสอนทำผิดไปอนาถบิณฑกะเศรษฐีเธอจงเข้าใจธรรมะใหม่ ไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรอกเป็นของเที่ยงมันของเราทั้งนั้นเราจดจำของเรามาทั้งนั้นเราเห็นเรารู้ทั้งนั้น เหมือนกับเราทานอาหารเนี่ยใครจะอิ่มแล้วเราก็อิ่มเอง อนาถบิณฑกะเศรษฐีพอรู้ว่า พระพุทธ ผู้แสดงธรรมอย่างนี้บอกว่าดูก่อนมารเธอจงไป นี่ไม่ใช่คำสอนพุทธเจ้านี่เป็นคำสอนของมารอย่างนั้น ไม่ใช่คำสอนของพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะต้องสอนขันธ์ห้าถูกต้องว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่เธอเป็นมารเธอมาสอนให้เราผิดทางว่าเป็นอัตตาตัวตนนี่ไม่ใช่ ผลที่สุดพญามารเลยกลายร่างจากพุทธเจ้ามาเป็นพญามาร ทีแรกจำแลงมาเป็นพุทธเจ้า ก็เลยปรากฏเห็นว่าอนาถบิณฑกะเศรษฐีสามารถกำจัดมารได้ ด้วยการยึดหลักพระรัตนตรัยมองเห็นทางถูกแล้วเนี่ย ฉะนั้นพวกถือเจ้าเข้าทรงนี่จึงเป็นพวกฝ่ายพญามารหมดเลย ที่ไม่รู้จักคำคำสอนพุทธเจ้าลบล้างคำสอนพุทธเจ้าหมดเลย ซึ่งจะเอาประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นเองเพื่อชื่อเสียงเพื่อลาภยศเพื่ออะไรเล็กๆน้อยๆนั่นเอง ผลที่สุดเลยไม่ยอม จะอาศัยบารมีอย่างนั้นมาเผยแพร่ธรรมะมันก็เผยแพร่ผิดๆจะเอาไปคนไปทอดกฐินทอดไปป่าสร้างบุญสร้างบารมีก็เอาไปทำผิดๆเพราะไม่สอนให้คนถูกต้องเลยฉะนั้นจึงว่า มันไม่ถูกหลักของพุทธศาสนา โสดาบันนี่ไม่เข้าถึงเลยอย่างนี้ขาดรัตนตรัย อันนี้จึงญาติโยมที่ได้ฟังปฏิบัติก็ถือว่าเราไม่ต้องไปเชื่ออะไร เชื่อพระรัตนตรัยอย่างเดียว เรื่องผีเจ้าเข้าทรงพวกนี้มีจริงแต่เราไม่เชื่อถือ มันมีจริงแต่เราไม่ไปยึดถือถือว่าเป็นของไร้สาระไม่เกิดประโยชน์อะไร สมัยพุทธเจ้าอัศจรรย์ยิ่งกว่านี้พุทธเจ้ายังไม่ถือ พวกฤาษีชีไพรเหาะเหินเดินอากาศได้พุทธเจ้ายังบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้ายังต้องให้พวกนั้นเลิกบำเพ็ญตนอย่างนั้นให้มาถือรัตนตรัยอย่างเดียว ไม่ถือเจ้าถือทรงอะไร ญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจนะ เพราะตอนนี้มันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วละผีเนี่ย พระนะพระนะมีแต่เพียงรูปเท่านั้นเอง แต่ความยึดถือผีนั้นเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วมันจะไม่เกิดปัญญาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคน ผู้ปฏิบัติธรรมเลยฉะนั้นเราก็มุ่งปฏิบัติ ให้เข้าใจในศาสนากันเสียบ้างมันจะได้ประโยชน์ขึ้น เราเป็นชาวพุทธเราก็ถือว่าพุทธศาสนาเป็นหนทาง แห่งการดับทุกข์ที่ใจ คำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเรายึดคำสอนว่าการปฏิบัติธรรม เป็นทางพ้นทุกข์เป็นทางดับใจได้ คือเรียกว่ามองเห็นปฏิบัติแล้วมองเห็นบุญ มองเห็นบาปมองเห็นสวรรค์นรกในใจทันทีหมายถึงว่า เวลาเรามีความโกรธ มีความเกลียดมีความ อิจฉาอิจฉากันซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยหรือว่าเกิดความทุกข์ทางใจ ในขณะนั้นเราเราไม่มีธรรมะเราก็ทุกข์อยู่ตลอดวัน แต่ในขณะนั้นเรามีธรรมะเราสามารถภาวนาเช่นว่าพุทโธหรือ กำหนดจิตของเราให้อยู่กับเนื้อกับตัวนี่เราก็สามารถทำใจของเราให้สงบได้ กำจัดความโกรธอันนั้นได้ทันทีอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เรามีสติ สอนให้เรามีสมาธิสอนให้เรามีความเข้าใจในการแก้ปัญหาตัวเอง ก็ถือว่าดับทุกข์ได้จริง อันนี้เราก็เริ่มใส่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราว่า พระองค์ได้ได้ปฏิบัติอย่างนี้มา พระองค์ได้ได้รู้ทางปฏิบัติที่ดับทุกข์ได้จริงเช่นรู้จัก ความทุกข์เกิดจากความคิดเกิดจากความอยาก เกิดจากความปรุงแต่งเกิดจากการดิ้นรน ของจิต เราก็ต้องพยายามรู้ว่า มันไม่ต้องไปแก้ที่ไหนแก้ที่จิตของเราที่เดียว เพราะว่าคนเรานี่เกิดมาเพราะดิ้นรนเดือดร้อนเพราะจิตดวงเดียว เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เข้าใจธรรมะทันทีว่าธรรมะเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมทั้งปัจจุบันและอนาคต คนเราถ้าไม่รู้จักความสงบ ไม่รู้จักการควบคุมจิตใจของตัวเอง ให้เข้าถึงธรรมแล้วบุคคลนั้นก็ไม่มีความสุขอะไร เมื่อเรามาปฏิบัติอย่างนี้เราก็เกิดความเชื่อถือขึ้นมาว่าอ๋อ วิธีทาวิธีการแห่งการดำรงชีวิตตัวเองก็คือการรู้จักธรรมะ รู้จักความสงบรู้จักปล่อยรู้จักละวาง เราก็เชื่อมั่นว่าโลภก็ดี หลงก็ดีโกรธก็ดีเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในใจแต่เราก็มีทางดับ เมื่อมันเกิดมากเราก็ดับมากเมื่อเราดับบ่อยๆมันก็ดับจนไม่เกิด อันนี้เราก็รู้ว่ามันดับที่ใจได้เกิดที่ใจดับที่ใจได้มันก็ไม่มีอะไรจะเกิดจะดับต่อไป ในเมื่อเรามีศีลมีสมาธิเข้าไปรู้ไปเห็นไปปฏิบัติให้มันถึง แก่น ความรู้สึกจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราปล่อยละวางอะไรได้มาก เราก็เลยเห็นว่าไอ้ความโกรธเนี่ยเราแก้ได้แน่ ความโลภเนี่ยเราแก้ได้แน่ ไอ้ความหลงผิดลืมตัวตนไอ้ความที่ไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเนี่ยเราแก้ได้แน่ เพราะเราแก้ที่ใจเราได้เพราะเวลาฝึกสติสมาธิแล้วมันเกิดความสงบขึ้นมา กว่าเดิม คือมันรู้ดีกว่าเดิมมันเข้าใจกว่าเดิมมันสงบมากกว่าเดิม ไอ้ใจคนเก่ามันวุ่นวายมันเดือดร้อนแต่พอเรามายึดหลักธรรมะเข้ามา ไอ้ใจที่มันเดือดร้อนวุ่นวายมันดับไป ไอ้นี่เราจึงเห็นว่าธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นทางดับทุกข์จริงๆ เป็นทางแก้ไขจิต ที่ดิ้นรนเดือดร้อนจริงๆไม่ผิดหวังแน่ที่เราเกิดมาแล้วเราสามารถมาทำใจของเราให้สงบได้ อันนี้ความความ เห็นของธรรมะเป็นอย่างนั้น เราจึงไม่ไม่ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นไม่เดือดร้อนกว่าศาสนาใคร ของใครใครก็ดีทั้งนั้นเขาก็ต้องการดับทุกข์ของเขา เขาจะดับได้แค่ไหนก็เป็นเรื่องของการดับทางปัญญาของเขา เขาเชื่อว่าพระเจ้าดับทุกข์เขาได้เขาก็ต้องยึดหลักพระเจ้า พระเจ้าจะพาเขาไปสวรรค์ได้พาเขาไป พ้นทุกข์ได้เขาก็ยึดอันนั้นถือว่าเป็นทางถูกของเขา เราจะว่าพระเจ้าไม่มีจริง เป็นเรื่องงมงายเรื่องไร้สาระอะไร การเชื่อแบบนั้นไม่ถูกต้องต้องเชื่ออย่างเราอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ จะ ถ้าถ้ามันของไม่ดีจริงเขาก็คงไม่มีใครนับถือกัน ฉะนั้นจึงว่าเขาก็นับถือกันมาเป็นศึกซีกโลกมันก็เราก็ต้อง ต้องยอมรับกันอะคือคือเรายอมรับความคิดเห็นกันดีกว่ามันจะได้สิ้นเรื่องกัน เรายอมรับว่าเรื่องศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อิทธิพลทางความคิดนึกอิทธิพลทางของจิตซึ่ง เหมือนคนเราเรารักคนเนี้ยเหมือนเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเรารักคนเนี้ย พ่อแม่พี่น้องคนอื่นจะว่าไม่ดีแต่เราก็ว่าดีเพราะเรารักทั้งทั้งที่คนนั้นไม่ดีแต่เราก็ว่าดี คนอื่นบางทีพ่อแม่ต้องการ มีลูกชายคนเดียวจะไปขอ ผู้หญิงสาวที่ที่ตัวเองต้องการ เอา พ่อแม่เห็นดีแต่เราไม่เอาเราจะเอาคนนี้เอง จริงผู้หญิงพ่อแม่เห็นผู้ชายคนโน้นดีกว่าคนนี้ผู้หญิงก็ไม่ยอม ต้องหอบผ้าตามผู้ชายคนนี้ไปก็มีเพราะ คนโน้นดีอย่างไรมันก็ดีสำหรับพ่อแม่จริงๆมันเป็นความคิดที่ผิดพลาดก็มี พอไปไปหาไปอยู่กับคนนี้จริงๆมันก็ ทำให้เราเดือดร้อน คนที่พ่อแม่หาให้ ก็ดีแสนดีแต่เราว่าไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้ เรื่องความคิดเห็นเรื่องความรัก ของคนเรามันก็มีการผูกพันมันมันมันยากที่เราจะแยกกันออกได้ ฉะนั้นเรื่องศาสนาอื่นเราก็ถือว่าเขารักของเขา เขาศรัทธาของเขาเขาเลื่อมใสของเขาเราก็ต้องยอมรับว่าเอาละ ขอให้เป็นคนมีหลักยึดเกาะก็แล้วกันคนมีศาสนาดีก็ไม่มีศาสนา ก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจยังศาสนาเขาก็สอนให้คนรักกัน สอนให้เป็นคนดีสอนให้เป็นคนไม่เบียดเบียนกันสอนให้เป็นคน มีเมตตาต่อกัน ถึงเขาจะมีเมตตาจำกัดหรือมีเจตเมตตาในวงแคบมันก็ยัง ยังมีเมตตาต่อกัน ตอนนี้เรื่องศาสนานี่เราก็พูดกันยาก เรามานึกแล้วก็ต้องต้องปล่อยไปเพราะชีวิตของคน ช่วยชีวิตเราเนี่ยคงจะแก้อะไรไม่ได้หรอกคือแก้ตัวเราเท่านั้นเอง แก้บุคแก้เราให้เกิดศรัทธามั่นในพระพุทธเจ้า มั่นในพระธรรมเจ้ามั่นในพระสงฆ์เจ้าเท่านั้นเราก็พอแล้วอันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำศาสนาให้รุ่งเรืองได้ในใจเรา ไม่ทำให้เสื่อมในใจเราก็ใช้ได้เราก็สามารถนำตัวเองได้ แต่เรื่องศาสนาคริสต์เขาจะมากลืนศาสนาพุทธมันก็ ขึ้นอยู่กับคนพุทธเรามีความรู้แค่ไหน พุทธเรามีความรู้แค่ไหนมีเหตุผลแค่ไหน